สวัสดีครับ คันสุดท้ายก่อนปิดเบรกช่วงนี้นะครับ กับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace ครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมเวลา 12:29 น.นะครับ เปลี่ยนมาชมเปลี่ยนอารมณ์กันกับรถกระบะสเตชันแวกอนครับ ปัจจุบันเป็นรถวินเทจไปแล้ว Isuzu KB ครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า KB 2000 หรือ 2002 นะครับ แต่สภาพดูดีมากครับ สภาพขนาดนี้นะบุ้งตรง โอ้ยเก็บเข้าพอร์ตได้เลยนะคุณเอ้ย อีกไม่กี่ปีนี้ก็เอาออกงานได้แล้วนะ เข้ากลุ่มเข้าชมรมนะ มีรายได้ด้วยนะคุณเอ้ย อ้าวรถคันนี้โอ้โหเก็บงานมันดีมากนะ เจ้าของรักรถนะ รูปลักษณ์มันเชยแล้วล่ะครับ แต่มันเข้าไปอยู่ในกลุ่มของรถวินเทจแล้วรถรุ่นนี้จริงๆคนหาเยอะนะ แล้วสภาพดีๆมันมีไม่เยอะ ก่อนหน้านี้มีคันสีแดงคันหนึ่งลงปุ๊บไป ลงปุ๊บไปนะฮะมี ที่ผมทำมามันมีสองโอ้โหคันนี้เปิดถูกว่ะ 79,000 บาทครับ คือบางท่านก็ว่าแพงเพราะมันเป็นรถเก่า บางท่านก็ว่ามันถูกนะ คือราคาขนาดนี้คุณเลยซื้อมอไซค์ใหม่ยังไม่ได้เลยอ่ะ แล้วคุณไม่ต้องไปกังวล คุณมีรถหลายคันคุณก็ขับมันวันละคันเนี่ยใช่ป่ะ ประกันก็ไม่ต้องไปทำมันหรอกต่อพรบอย่างเดียว700 บาทนะ รถอย่างเงี้ย ราคามันไม่หล่นไปกว่านี้แล้วครับ อีก5 ปี 10 ปีค่าครองชีพไปเท่าไหร่ราคารถก็ขึ้นไปตามนั้นนะครับคันนี้ลงมาเมื่อ 23 ชั่วโมงที่แล้วครับ รถอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ รถอยู่ในกรุงเทพมหานครนะฮะ รถคันนี้รายละเอียดมีว่าอะไรบ้าง ดูที่ เป็น KB Van ครับ เครื่อง 2,500 ดีเซล 2,500 ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะ ภาษี 63 ครับ เอกสารครบ แอร์เย็นไฟติดล้อ 15 ครับ รถอยู่พหลโยธิน 52 ครับผม โอ้ภายในเท่าที่เห็นนี่คือเรียบร้อยสะอาดมากกว่า ไม่ได้หวือหวานะครับ เป็นรถใช้งานน่ะแต่ผมว่าเขาใช้ไม่เยอะนะโอ้แต่ก็ไม่แน่ถ้าเขามีรถคันเดียวเขาก็ใช้ทุกวันอะนะ อุปกรณ์ทุกอย่างของเดิมหมดนะคุณไม่ชอบคุณก็มาปรับเปลี่ยนเอาเองนะครับคันนี้ถือว่าทรงดีนะกับราคานี้เป็นรถกระบะถ้าเป็นเครื่อง 2,500 มันต้องเป็นมังกรทองตัวแรกสิ ถ้าเป็นมังกรทองตัวแรกมันก็จะประหยัดมากนะครับ ตัวนี้เดิมมันก็ประหยัดอยู่แล้วมันตัวนี้มันเป็นตัวสร้างชื่อของ Isuzu เขาเลยนะครับนะก็ เอาไปว่าสนใจก็ติดต่อหาคนขายตามลิงก์ด้านล่างนะครับแต่จะบอกเทคนิคเอาไว้ให้ถ้าไปแล้วไม่เจอท่านเข้าไป Facebook Marketplace เนาะ พิมพ์รายละเอียดให้มันมากที่สุดนะครับ ไม่ต้องลิงก์มาถามผมครับผมไม่ทราบเบอร์ครับนะฮะท่าน พิมพ์เข้าไปคันนี้ Isuzu ใช่ไหม KB 2005 ตามที่เขาให้นะท่านลงราคาด้วยท่านกด Enter ครับถ้ารถมันดีหรือยังไงมันยังอยู่เนี่ยมันรอท่านอยู่นะรอท่านเป็นเจ้าของมันท่านก็กดแล้วเจอครับแต่ถ้าไปกดไปแล้วยังไม่เจอเนี่ยแสดงว่ารถดีๆมันอยู่ไม่นานครับผมนะฮะก็ฝากด้วยเราคิดว่าคันนี้เป็นรถที่ดีนะครับก็ติดต่อดูถ้ายังไงซักก็ฝากติดตามทุกช่องของเราเอาไว้นะครับเราลงคลิปสดๆใหม่ๆเป็นประจำทุกวันครับ แต่ละช่องเราลงคลิปไม่ซ้ำกันนะครับรถดีๆมาเมื่อไหร่ท่านจะรู้ได้ก่อนใครตัดสินใจได้เร็วกว่านะครับขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้ครับสวัสดีครับกับ 79,000 บาท